โอ้ยกับสบายดีสบายดีเด้ออ่ะสบายดีลูก <laughs> สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคนเนาะ มื้อนี้สายเล็บน้อยก็มา ดินใหม่บ่าวพามีพี่น้องพี่น้องเอ้ย มากับน้องลาตีเพิ่นมาหดหัวสิไข่ หดหัวข่าหดต้นกล้วยพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาซื้อน้ำให้แม่เฒ่าเพิ่น แต่เพิ่นมาหดอัน อันเครื่องปลูกเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นกระเทินมาแล้วเพิ่นเอามาหดเครื่องปลูกเลย แม่เฒ่ากับบ่าวพามีเรายังคาเวียกอยู่เนาะพี่น้อง ได้ลากสิมาคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ดูไปเบิ่งกันเลยไปเบิ่งน้องลาตีหดเครื่องปลูกกับพี่น้องใส่เล็บน้อยกับสิมาครัวหญ้าซอยแม่เฒ่าคือเก่ามื้อนี้ มื้อนี้ก็สิแล้วเลยพี่น้องเอ้ย ยังน้อยเดียวหนึ่ง ไปเบิ่งกันเลยพี่น้องวันนี้ โฟนได้น้องลาตีเพิ่นหดนี่ หดกกหัวสีไข่หัว หัวสีไข่หัวข่าหัวหญ้าก็ใกล้สิแล้วเลยพี่น้องยังแต่ทางเจนี่น้อยหนึ่ง โอ้ ป้าตัวโป่งเบิ่เลยงามเบิ่เลยได้พี่น้องเอ้ย ขึ้นไว้อีหลีได้ผู้แล้วห้ากระปุกคนว่า นอตัวมันน้อยๆแต่กี้น่ะยาวขึ้นยาวขึ้นผู้ หญ้าก็ใกล้สิแล้วเลยพี่น้องยังแต่มันยุมันยะหน่อยนึง <laughs> เออตัวผู้
สบายดี
สบายดีน้องลาตีเพิ่นโยกน้ำ
ยิ้มเป็นยิ้มมา
ป้าตัว เอาบ่ขึ้นเหยียบเทิงบ่นะได้โอ้ยคนสูงอยู่เนาะ
บอกว่านั่นนะมันออกมาหลายแบบนี้
เอาขึ้นจะขึ้น
ต้องขึ้นสุด
คือเห็ดงามแท้มือนี้เนาะเปียผมสองเขา
เอาอีกแล้ว เอาที่เอาที่สูบหนำมาได้มันตัดออกนะ
เฮ้ยทั้งสูงทั้งขาวหุ่นดี
นี่ไง
อ่ะโยงโยงโยงโยกโอ้ยบ่หยอก
ความขาวน่ะตัดออกได้บ่
ฮะ
ความขาวตัดออกซะ
บ่แล้วตัดออกอย่างความขาวกันนะ ขาวคนละแบบ
มันคือออกมันนั่นบอก
ป้าน้ำน่ะใสงามลีมั้งนี่
ใส่เลย
โอ้ หมดมาใส่เนาะ สิฮดฮดหยังนี่นะ
ฮะ
สิฮดต้นหยังนี่
เฮ็ดต้นกล้วย
สิฮดต้นกล้วยพี่น้องพอแล้วมันสินักมันทางใหญ่ได้ได้นี่
บอกว่า
โอ้ตัวพี่น้องต้นกล้วยก็งามงามพี่น้องเลย เขียวงามที่ได้พี่น้องก็เบิ่งได้กว่า เพิ่นว่าบ่าวพามีแล้วยังสิเอาฝุ่นมาใส่อยู่ได้นี่เส้น
ใส่ผุนเนี่ย
เราสิเอาฝุ่นมาแต่ฝุ่นฝุ่นขี้งัวบ่จักเราว่าเราสิซื้อขี้งัวมาใส่ ป้าใส่จานบ่
ใส่จานอ่ะ
อืมก็ เออ
มันจากได้โฮดลงมาได้ถึง
<laughs> จังได้ลงมาแต่ถึง ป้าเจ้าพี่น้องปลูกแล้วก็ฝนตกห้ามมือก่อนนะเนาะ
ตกผัดว่าว่ามือมือนี่ผัดบ่ได้ตกแล้วก็เลยมาฮดจ้ะวะ
มื้อนี้ฝนมันครึ้มน้อยหนึงแต่ว่ามันหัก แดดเนาะครึ้มหักฮ้อน อืมแต่ฝน
โอ้ย เห็นจากนั้นกันยัง
เห็นเอื้อยนะมีแต่ยิ้มมีแต่เขิน
ตามมาตัดใหม่บ่มาหาแล้ว
<laughs> ฮะ
ตัดตัดใหม่นี่บ่มาหาดอก
<laughs> ตัดไม้ในใจ
อ๋อถ้าเฮามาแต่ตัดพื้นเฮาบ่มาหาแล้ว
ถ้ามาแต่ตัดพื้นแล้วบ่มา
นะ
เพิ่นบ่ได้ทาแป้งนะเพิ่นบ่จักมาหาเอื้อย
หน้าดำ
<laughs> ไปเห็นอยู่บ่อนไปหาพื้นกะลี่แหละอย่าเอื้อยเห็นเด้ <laughs>
หน้าบ่ขาว
หน้าบ่ขาวเพิ่นว่า เอ้ยคนเฮาก็บ่ขาวก็งาม
มื้อนี้ก็สิมาทางหญ้าบ่มื้อนี้นะ
มาทางยายังบ่ได้หลาย
มาทางซอยทุกมื้อเลยพี่น้องเอ้ย มาทุกมื้อตั้งแต่ตอนแรก
มาลิ้นน้ำไม่เฒ่าเด้ มาทุกมื้อตั้งแต่ตอนมาแต่ตอนแรกแหละ
ตอนจนฮอดตอนนี้แล้วแล้ว
<laughs> มาลิ้นน้ำไม่เฒ่าไม่เฒ่ามีพื้นว่าสุพังเด้
เออ ถ้ามีผู้สาวคือการแห่งคือสิขักเนาะ
<laughs> ป้าตัว
ใส่เบิดเลย
หากระปลูกเมื่อคืนเลยพี่น้องปลูกยามแล้งอยู่หักหักงามเนาะ
มันคือสิติดแหละเนาะ
หักบ่ได้เหี่ยวได้ยามแล้งก็ได้
อืม หรือว่าเป็นน้ำหดน้ำ
แล้วดูหด เนี่ยคนละหดเถื่อละถังเอาอีกถังหนึ่ง
หดหดช่องทางบ่
อ้าวแต่ละเถื่อหดต้นละถัง
อืม
แบบเผื่อไว้แบบ
ถอกเลยนี่
ถอกไปเลย
ขีดว่าหดคือพักต่อไป
ฮะ
ขีดว่าหดคือพักต่อไป
<laughs> คือว่าคือพัก นานพักเพิ่นกะ ป้าตัว เพิ่นกำลังขุด
ยังบ่ทันปลูกยังได้หันเนาะ
ยังทันได้ปลูก เห็นแล้วถือซองพักมาอยู่แล้วบ่ทันปลูกแล้วขุดบ่ทันแล้วดิ ยังพัวหญ้าบ่ทันแล้วทางนั้นก็ได้ ยังแต่เจทางนี้นี่แหละนี่ หากโตหญ้าหยุบหยอกเบิดแล้ว ยังแต่ละสิมาจูด
ข้างหลังก็ได้
ว่าสิมาหดซอยบ่ได้หดดอกลูกอยู่ทางหลัง
บอกปลูกไว้หน่อยเดียวนึง
<laughs> น้องราตรีเพิ่นหด
เดี๋ยวว่าเราทำเอง
ข้าแต่ขัวหญ้าซอย
เสียหยาซอยพอแล้ว
แต่ขัวหญ้าซอยไม่เท่าใครอยู่เที่ยวนั้นเที่ยวกับลงลิ้นอยู่แถวมื้อนี้เลย
อืม ไปเป็นค่ะเนาะ
ไปเป็นแล้วมีแต่แลนมีแต่ไป ไม่เท่าแล้วแห้งอยากจูดแล้วมันหักเปียก
มันชุ่มจูดก็คือสีใหม่เวิร์ดดอก
ไม่บ่เบิดพอมันยังสุ่มอยู่ แล้วแห้งอยากมานอนจูดขี้เหงื่อหัวแล้วว่า <laughs> อยากมาเสียหญ้า
อยู่พี่น้ำไหลไฟสว่างสิ
น้ำไหลไฟสว่างน้ำกระลายพวกนี้ ป้าเต้าเมื่อยบ่ <laughs>
เพราะมันเจ็บเอวเขากลมลงเลย
เนี่ยคนสูงเลย
สูงแต่ว่านะ
<laughs> สูง
เมตรหกสิบ
เมตรหกสิบนี่ก็สูงเลย เกณฑ์ผ่านเกณฑ์เลย <laughs> ผ่านเกณฑ์มาตรฐานอยู่ เมตรหกสิบขึ้นไปเลยสูง คักบ่เทว คักบ่ชาตีโยกน้ำเห็นบ่ ปลูกทางนี้ก็สวนมันเพิ่นป้าพี่น้อง
เนาะ
งามแท้พุ่น
โอ้ย
นี่นะเพิ่นก็มาขุดมันละ ซ้ำว่าใส่ต้นละถังเนาะ บัดนี้ก็แบ่งครึ่งอีกเด้อให้มันเท่ากัน <laughs> เมื่อกี้นี่ก็แบ่งครึ่งบัดนี้แบ่งครึ่งอีก
ลูกเพิ่นก็บ่ปากบ่ติงเลยอยู่ในใน
บ่อยู่ในแอวนี่แหละ
ฮู้จักว่าแม่ถ่ายคลิปบ่ปาก
โอ้แม่ถ่ายคลิปแล้วมีใส่หม้ออยู่
ใครแต่หนทางมันอันนั้นมื้อนี้เนาะหนทางแห้งเนาะ
แม่น
วานนี้ป้าขี่ค่อยค่อยยานพาไปทำพลา
<laughs>
แบบเฮาถ้าเฮามาผู้เดียวเฮาน่ะอันนั้นอยู่ แต่ว่าอันนี้ย้านเราล้ม
แม่นั่นแหละผู้เฒ่ามานำคอยมาแล้วคือพอไอเทวว่านี่จนบ่ได้ไปเฮ็ดงานเลย
อืมอยู่อยู่ในหันนะสองคนเลยพลาดในหันนะมันเป็นอันผลิกอยู่
ล้มพาแล้วล้ม
เขาเจ้าบ่ได้อันถมดินใส่
ฮอดรถมันลุบบ่
อืม เวลาขี่ไปแบบว่าพลา
เอ้ยเอ้ยไปตอนเทื่อหนึ่งเอ้ยสิไปอั่นกินทานนำคนเขาเสียชีวิตเลยนะ
อืม
แบบเราเกิดอุบัติเหตุอะไร วัดละคกหั่นเด้
อืม
บ่แม่นวัดละคกนี่วัดอุดมวิไลนี่แหละ
ลักแปดนี่
ขี่เข้าไปเลยมันต้นคุมน้อยหนึ่งคันสีขาวอันนั้นน่ะพ่งดง <laughs> พุ่นเลยตกประมาณสามรถเจ้าเลยกลับคืนไปเอาแถวนั้นมันคุมหลาย
เออหนทางคุ้มหลายเลยนะหันนะ
คุมหลายฮะ
มีแต่คุ้มเต็มเลย
โอ้เขามายังฮะ เออ ให้อยู่เพื่อนกับมานำบัดนี้ ป้าตัวพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็กกกกมันต้นนี่เอาขุดออก
โคตรจนน้ำอ่างหมดแล้ว
แต่กี้มันอยู่ในนี่ มันมันบังได้เนาะก็เลยเอาออกซะมันบ่ได้เป็นหัว ปันใด
อืมผักเลย จนเห็นน้ำ
เอาออกแล้วก็เป็น อ่าคัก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 อันนี้คือ
ผักบอ
มันก็สิงามอยู่ดอกแบบนี้หดน้ำลาย <laughs> ยามเละปลูกปลูกปลูกปลายผลเลยพี่น้องเอ้ย
อืม อันนี้ก็กลนต้นว่าคิดว่าสิเอาไว้ตอนแรกนะมันน้อยเนาะ
มันน่ะ มันลำน้อยมันบ่เป็นหัว
มันลำน้อยแล้วก็มันพอดีหกปลาไว้กะ
มันหกนะมันอยู่ว่างกลางนี่
อืม
นี่มันบังนะอยู่ในนี่เลย
แบบบางทีเราอยากปลูก
โกนออกแล้วก็แปลนโล่งเลยปลูกผักใช่
ปลูกเครื่องปลูกอิหยังใส่ก็คักนะ
ใช้ลูกใช้ใช้
บ่คำว่าอันดินแถวนี้นะปลูกผักบัวอิหยังคือสิงาม
แม่นเจ้าสีงามอยู่
แบบมันเป็นดินแบบจั่งใดเนาะ
ดินดินดินแบบพอมีนี่มันงามได้
แบบบางทีปะหว่านหว่านอิหยังไว้มันยังเกิดเองนะ
แม่น
คือในหม้องเรือนในทงเพิ่นนะ
ดินดินแบบพอมีนี่มันงามเลยมันเป็นดินแบบ
มันอ่อน
ดิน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 ทำอิฐมันเลยนะแบบเขาบริดุดนะมันเป็นดินเพียงแถวนี้
อืม แล้วก็เราบ่ได้คูนเนาะ
เขาบริคูนเป็นหน้าดินงาม
ดิน
ตัวดินแถวเอื้อยผัด มันมันบ่อยากเพียงปะไดญาติมันมีกกไม้
อืม
กลัวกอไผ่แล้วเขาดุดแบบนี้ มันสิเป็นดินอยู่ลุ่มผุขึ้นมา เป็นแข็งแข็ง
อันนี้นะแบบอันนั้นเลย
อันนี้แบบคือดินหน้าหน้าดงอะนะ
ให้แต่มัน มันก็เพียงไปเลยเนาะ
หน้าดงบ่หรือแบบดินที่เฮาบ่ได้บุกเบิกอะนะเขามีแต่บุกเบิกแต่ป่าไม้ออกอะนะก็งามเลย
งามอยู่ ตอน ตอนแต่เก่านั้นแถวนี้บ่วะ
ฮะ
ขุดขุดขุดคุ้มมัน <laughs> ขุดขุดตอไม้แล้วมีตอไม้บางใหญ่เลย
ได้ยินบ่าวพามีว่าอยู่เพิ่นขุดต่อไม้ใหญ่เพิ่นถ่ายคลิปตะกี้นี่
อาจจะอยู่แถวใดวะแถวนี้แหละ
แถวนี้บ่อาจสิ
มันก็ดินบ่อยากอะไรปานใดก็เลยแบบสวนใส่
อาจสิมีบ่อนมันอยากลุบๆนี่บ่จักเนาะ
อืม
มันเป็นตอไม้ใหญ่
ตอไม้บักใหญ่เนี่ย
จะมีจักตอฮะ
ตอเดียวแต่ว่ามันยาวเลยขุดออกอ้ายากแท้สองสามมื้อพู้น
ป้าตัวเนาะ
แบบดินแข็งเนี่ยตอนนั้นก็เป็นยามแล้ง
ดีแหละขุดออกเวลาปลูกเฮือนสบายเพราะว่าปลูกเฮือนนี่
อืม
เฮาสิปะไว้บ่ได้เด้มัน มันมันมันคือเพิ่นว่า
มันมันบ่อันนั่นมันบ่มี
มันก็ มันคาลำบ่เขาเอิ้นคันผู้ถือก็ว่า
คาร่ามอยู่
มันคาลำกับเฮาก็สิบ่อยู่ดีมีแฮงกับเวลาเฮ็ดเฮือนเฮือนเฮามันก็สิ
แถวดินมูลเฮาอยู่ซุมื้อนี้คือกันนะ
เพไว มันสิสุดสิฮักสิเพไว
ตอไม้หลายหลายเผื่อสิได้ปลูกเพื่อ ขุดออกจนเสียนั่น
ใครแต่อันให้บางดินเอื้อนบ่มีแต่ตัวไม้นะ
อยู่นี่เพิ่นว่าหลายใครแต่ว่ามันก็บ่ปานใดเนาะ
แม่น
มันอยู่ในเรือง
บ่ปานใด มันมีดำอันเนาะ
แล้วเบิดหญ้านี่ก็ถือว่าแล้วแล้วบัดนี้
แล้วหญ้าแล้วก็จูดคักๆแล้วก็กวาด คักๆเลย มีตูบน้อยพร้อมบ้าเย็นแท้ได้พี่น้องเอ้ย
มาแอมแอมแล้วก็มานอน
มานั่งลิ้น แอมแล้วมานอนเด้อ <laughs> มานอนปลูกผัก
นอนเผาพัก
มานอนเผาผัก โอ้ไม่เท่าแล้วแหละสังกะสีอัน สังกะสีเห็ดหัว คักแต่ได้ผู้ เที่ยวน้อยก็ว่าวอยู่ทางหลังนี่ ตุกน้ำเอื้อยด้วยค่ะเอาไว้ให้อะไรก็เสียมือ แนวใส่น้ำมาดิ น้ำบ่พอมีก็ถือมาอยู่ดอกถือมานำ <laughs> ยานมันบ่พอกันกิน
อันนี้ไว้ไว้นั่งกินข้าวยามเว้น
ไว้นั่งกินข้าวนั่งลิ้นเย็นได้เนาะนี่นี่
เอามา อืม
โอ้ก้อนหน่อไม้เพิ่น
มีกอนมาใหม่นี่ให้ค่ะพอดีห่มเขาปะ
เพิ่งในหน่อไม้เพิ่นน่ะปะตะเอาหน่อไม้กิมซุงได้นี่
บ่ เขาเลยบ่เคยได้ยิน
นี่กำลังปรุง หน่อไม้กิมซุง มันเด้นี่ป้าจนขึ้นบักสูงๆหลายอยู่ได้ผู้ ว้าวยังไอเทวนี่ โอ้ ป้าตัว เย็นเย็นอยู่ในนี่นะ มันมีห่มไม้ ตั้งแต่เราจูดนะพี่น้องมันกำลังแห้งพัดว่าฝนตก เราก็เลยโจะบริจูดไม่เท่าก็ได้ ป้าตัว เรียกงามที่น้องวันนี้ว่าอีกว่า
อ่ะอีเลย
<laughs> ป้าอุตส่าห์คอยเปียผมส่งจอก
ผมเขาผมเขาตัด
ตัดมือใด
โดนแล้วมันมันแตกปลายก็เลยตัดมันจะเลยน้อยแบบนี้นะ
ฮะ
มันแตกปลายมันแดงคือลาย
ผมเอ้ยน่ะไว้แต่ปลายมันทั้งมันหล่น
หล่นแต่เก่า
ผมจะกระหล่นบ่
มันกามแต่เก่าเนี่ยเขาเลยตัดออกเดี๋ยวนี้มันเศร้าแล้ว
ป้า
หล่นหล่นเป็นน้ำใสอันยาสะหัวนี่แหละวะ
ไม่ใช่ยาใช้หัวบะถือมันก็หล่นเนาะ
เขาเลยเปลี่ยน
มื้อนี้
เย็นเนาะมานี่เนาะ
เย็นอะไรสีครึมๆ
แถวนี้มันก็บ่เงียบปานใดเด้อเฮือนเฮาบัดนี้
เงียบบ่อยู่ในเนาะ
มันบ่มีแบบมันไกลคนหั้นนะอยู่ไกลกันมีเฮือนคนอยู่
นักอยู่ในในพุ่นเนาะ
บ่คัก <laughs> แต่ก็อยู่ อยู่โดนๆไปมันก็ลืมเอง
เดินไปมันก็เรื่องเขาก็อยู่แบบมันก็สงบดีอีกแบบหนึ่งเนาะ
มันบ่มีแบบอืม แบบมันบ่ได้ใกล้กันคนหั้นนะ
แม่น
มันห่างกัน
คือแถวนี้ผัด ว่าว่าว่าคนหลายกะกะเงียบสงัดคือกันเพราะมันเป็นคุ้มน้อยเนาะ
อยู่นี่ก็
เพื่อนคนกะห่างๆกับกับไผกำลังมาอยู่ใหม่นะบ่ทันอึกกระทึกหนึ่งน้องคือแบบ คือแถวในเมืองนี่นะโอ้ย
มาอยู่แบบ คนในเมืองร้านกับบ่อันนั้นเนาะใกล้กันหลายกับบ่อันนั้น
ใกล้กันไรกันยากจ้ะ
อืม
ในเมืองก็ เลยบ่มักบ่ได้แล้วมันอึดอัด มาอยู่แบบนี้แหละ
อยู่แบบนี้กันเลยโล่ง
โล่งดีมีดงมีป่า
เขาผัดเคยเคยอยู่แบบนั้นแหละในหันก็ยังอยู่แบบนั้น
<laughs>
แต่เก่าก็อยู่เตาถ่านแบบต้นใหญ่มากก็ยังเห็นแบบนั้นหั้นนะ
นี่
มันก็เลยแบบธรรมดา
มันก็ธรรมดาก็พออยู่เนาะ คักได้เอ่ยว่าแบบนั้นน่ะ ป้าหางแตน
แม่นบ่
นี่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 เด้นี่นี่นี่
เป็นไส อืม ผมดูนะ
ป้า
เอาเอาไม้นะมาอันนั้นนะ
อันนี้นี่
มาเคลียร์ลง
บี้ลงมานี่ <laughs> มาแต่นอนเว้นว่าปีลงมานี่พอแห้งแล้วมาแต่นอนซะเมื่อยพวย
กินหางเลยแหละ อืมคือสิแสบไข่มันนะ
ป้า มัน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 คือเต็มแท้เนาะ
อืม
เออหาก็เห็นได้นี่
หยอกแตนบ่
ป้าต้องคุมตาคุมไป คุมตาหนาวมือพอแห้งเลย
มีเซยเนาะ
เคยกินมาตอนยังน้อยเคยได้
น้ำใหม่อันนี้แกงก็ได้บ่
แกงได้เลยนี่
เออ
เขาปลูกอันนี้แล้วปลูกมันก็เกิดตลอดแรงตลอดผลได้ทำไมนี่นะ
อืม
ขอแต่ฮดนี่เกิดกินตลอด กอเดียวสองกอนี่สามสิกิน
อืม
คันเป็นเราทางแห้งโป่งนี่
เนี่ยร้านนี้ก็เริ่มแล้วเนาะ
เริ่มขึ้นแล้วได้นี่ <laughs> คอยว่าหยอกเราอ่ะเขาไม่เท่าทั้งข้างเราครัวสิแล้วเลยได้ทั้งข้างเจ้านี่วะ เพิ่นว่าเราผัดสิแล้วหญ้าเฮาผัดแห้งดกเพิ่นว่า งามเนาะพอน้ำไม้เราคอยยังยังได้
ลูกชายเพิ่นก็ได้
ไปใส่มันนี้ออกเมื่อนี่ก็ไปซื้อน้ำแล้วก็เมื่อ
บ่ไปซื้อน้ำให้แม่เฒ่าว่าเราให้ซื้อแต่ว่านนี่แหละแต่ว่าว่านนี่พัดเมื่อแล้วเอารถพอดีเอารถเข้าก็เลยบ่เอาออกว่ะ ถามาซื้อตอนเช้า
แม่นแล้วก็ ไปซื้อตอนเช้าเอาเนาะ
น้ำก็เขาเจ้าบ่ไปส่งแบบหนทางมันยากหนทางมันหอมหั้นนะ
มันหอมบ่ทางนั้นนะ
มันอวยรถยาก แบบหอมได้ แบบเขาเจ้า
หรือว่ามันมันมันเป็นทางแดงนี่บ่หรือคือคือทางเขาน้องเล่ตัวนั้นบ่ คือแบบนั้นบ่หรือทางเขาตัวป่าอันใด
แบบ มันจักมันเป็นจั่งใดแบบเรือนคนน่ะอยู่ในแคมทางเนาะบัดนี้เขาเฮ็ดรั้วออกนอกทางโพดมันเลยหอม
เออ
แบบเขาเขาโง่รถอิหยังมันก็ยากหั้นนะเขาเลยบ่อยากไปส่ง
มันต้องได้ไปเลี้ยวอยู่บ่อนที่มันอันนั้นพูคันได้เข้าแล้วก็สองคันออกได้บ่
ตุกเราน่ะมีหลายอยู่หกตุกพู้นใด
มันซื้อไว้เลย
แต่ว่า
เขาบ่ได้ไปส่ง
ได้ได้ไปซื้อ <laughs> ซ้ำสิย่อ
มันบ่แม่นคือซาเล้งเนาะใส่หลายๆตุก
อืม
ซาเล้งใส่หลายตุกค่ะอยู่
มาซื้ออยู่โรงงานนี่แหละ
ป้าตัวพี่น้องเอ้ย มาผัดพอดีพ่อน้องราตรีเพิ่นฮด เครื่องปลูกอยู่ก็เลยย่างมาเลยกับไอเทล
ทางหลังก็อยากนอน
<laughs> ข้างหลังก็อยากนอน
เห็นบ่
หอมหอมชาลาตรีไว้พอ
อันดู
พอดีน้องราตรีเพิ่นฮดก็เลยแวะเข้ามาหาเพิ่น
อ้าคือสิหนาวแรงอีหลีหอมก็หอมใส่คอ
ก็เลยสิพากันมาครัวหญ้านี่ให้มาแล้วก็ไม่เท่าละถ้าเราก่อนเราท่านนี่มา <laughs> เราแข่งข้าเวียกอยู่เฮือนน้อยหนึ่ง ผู้งามเลยพี่น้องเอ้ยผู้
ได้อยู่
เจ็ดนั้นแล้วก็จูดแล้วป๊อดตัว สำหรับคลิปนี้สาวแหลมน้อยก็สิได้ขอจบคลิปกันเด้อพี่น้องผู้ ไอเทลกัน
ว้ายหอมดิ
แนวนี้เลยพี่น้องไปถ่ายคลิปกับแม่ลูกอ่อนกันไปเด้อ เทลนี่ลูกนี่บินมาพี่
กินมาพี่เฮ้ยเบิ่ง เบิ่งนี่
อ่ะสบายดีไว้
พี่พี่พี่
ไม่ใช่อะไรคนนะ
คนเดียวไม่ใช่นะ
เออไปเบิ่งหยัง
บ่แม่นเงานอนบ่
มันอ้าวอยากนอนบ่
อืม
อยากรับแล้วมื้อนั้นก็ล่มพุ่นล่มจนว่านะอ่ะสบายดีลูกนี่
ตาเพิ่นคืออยากหลับ จนหน้าบาด
สบายดี อ่ะสบายดีไหมลูก สบายดีโดย
สบายดี
สำหรับคลิปนี้สาวแหลมน้อยก็จะขอจบคลิปก่อนเนาะพี่น้อง ลูกก็อยากนอนเลยพี่น้องไอ้สบายมาซ้ำนี้เลย
เหงาเลย
ตื่นเช้าโพด
อืม
เจ็ดแปดโมงพออยากนอนเลยได้พี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้สาวแหลมน้อยกับน้องเทวกับน้องราตรีก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อสบายดีอ่ะสบายดี
สบายดี
บ๊ายบายสบายดี